ตัดสินใจอย่างไรให้ใช่ สวัสดีค่ะโค้ชพราวค่ะ เคยไหมคะที่เราเคยตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง และเรารู้สึกกลับมาเสียใจทีหลัง หรือว่ากลับมารู้สึกเสียใจกับการที่เราตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดไป พราวเองก็เคยเป็นค่ะ ครั้งหนึ่งพราวเคยไปเที่ยวประเทศอิตาลี และเมืองที่พราวใฝ่ฝันมากที่สุดที่พราวอยากไปก็คือเวนิสนะคะ และไฮไลท์สำคัญที่สุดในการไปเยือนเวนิสก็คือการนั่งเรือกอนโดล่า แต่ว่าครั้งนั้นที่พราวไปเวนิสเนี่ยพราวไม่ได้นั่งเรือกอนโดล่า เชื่อไหมคะว่าทำไม เพราะว่าพราวเสียดายเงินที่จะจ่ายเงินในการนั่งเรือกอนโดล่า ตอนนั้นคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,000 ถึง 3,500 บาท เรารู้สึกเสียดายกับการจ่ายเงินครั้งนั้น เพราะว่าเงิน 3,000 ถึง 3,500 บาทเนี่ย เราสามารถซื้ออาหารหรือว่าเราสามารถทำอย่างอื่นได้หลายอย่างเลย แต่พอพราวกลับมาเมืองไทยนะคะ แล้วย้อนกลับไปนึกถึงการไปเที่ยวที่เวนิสประเทศอิตาลี เรารู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจเราครั้งนั้นมากเลย เพราะว่า เงินเพียง 3,000 ถึง 3,500 บาทในครั้งนั้น ทำไมเราเสียดาย ทำไมเราไม่กล้าจ่าย มันจึงกลายเป็นความทรงจำที่เรารู้สึกผิดหวังและเสียใจ และเราอยากกลับไปอีกครั้ง แล้วคิดดูสิคะว่า ถ้าเราต้องกลับไปที่นั่นอีกครั้ง เราต้องใช้เงินเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก หรือค่าอาหารหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย มันเป็นความทรงจำของพราวที่เรารู้สึกเสียดาย และเราก็รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจของเรา หากย้อนกลับไปนะคะ ตลอดทั้งชีวิตของเราเนี่ย เชื่อว่าหลายท่านก็เคยมีประสบการณ์แบบพราวเช่นกัน รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจของตัวเอง หากย้อนกลับไปเราก็อยากจะกลับไปแก้ไข แต่มันก็ไม่สามารถเป็นไปได้ และการมาเที่ยวของพราวครั้งนี้นะคะ พราวไม่ยอมให้ความรู้สึกแบบนั้นมันเกิดขึ้นอีกแน่นอน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่ เราคุยกับครอบครัวว่าเราจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ เราก็ดูเรื่องที่พัก เราก็ดูหลายสิ่งหลายอย่าง ทุกองค์ประกอบนะคะของการมาเที่ยวครั้งนี้ และที่สำคัญเนี่ยก็คือห้องพัก ซึ่งในครั้งแรกที่เราตัดสินใจในการมาเที่ยวเนี่ยก็คือเป็นช่วงกลางเดือน แล้วพราวก็ดูห้องพักที่เราอยากพักก็คือเป็นพูลวิลล่านะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยในราคาที่เราดูเนี่ยเรารู้สึกเอ้ยมันโอเค เรารู้สึกจ่ายไหว และเราก็ต้องการจะพักห้องนี้เพื่อที่จะเป็นประสบการณ์ให้กับชีวิตของตัวเอง เราจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่เราเคยอยากใช้ชีวิตแบบนี้ แต่พอเวลาผ่านไปนะคะ ครอบครัวก็คุยกันแล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะเปลี่ยนเวลาการเดินทางนะคะ มาเป็นต้นเดือนแทน อะไรเกิดขึ้นรู้ไหมคะ ราคาค่าห้องพักมันเพิ่มขึ้นจากตอนที่พาวดูประมาณเกือบ 3,000 บาท เอาอีกแล้วเงิน 3,000 บาท เราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหม พราวชั่งใจอยู่นานว่าจะเอายังไง เราจะลดเกรดห้องตัวเองลงไปเหลือพูลวิลล่าเล็กๆไหม มันก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มถึง 3,000 บาท หรือเราจะพักห้องเดิมแล้วเราจ่ายเพิ่ม พราวชั่งใจอยู่นานแล้วก็กลับมาถามตัวเองนะคะว่าถ้าเราลดเกรดห้องจากเดิมที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะพักห้องนี้แล้วเราลดเกรดลงไปเรารู้สึกยังไง และถ้าเราต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อที่จะมาพักห้องเดิมที่เราตั้งใจไว้เรารู้สึกยังไง กลับไปดูความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ถามตัวเองว่าตกลงตัดสินใจยังไง และเราจะกลับมาที่นี่บ่อยแค่ไหน แล้วเราจะให้เหตุการณ์ครั้งนี้มันเป็นเหมือนที่เวนิสไหม พอถามตัวเองกลับเข้าไปเนี่ย เราก็เห็นความรู้สึกของเราเห็นความคิดของเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพราวรู้สึกเสียดายเงินที่เราจะจ่ายเพิ่ม เรารู้สึกว่าถ้าเงินมันหมดแล้วเราไม่สามารถหาได้อีกล่ะ จะทำยังไง แล้วเรารู้สึกว่าแล้วถ้าเงินมันหมด แล้วถ้ามีเรื่องฉุกเฉิน แล้วถ้าเราไม่มีเงินมาใช้จ่ายตรงนั้นจะทำยังไง นี่คือความรู้สึกลึกๆที่พราวกลัว พราวตัดสินใจทันทีเลยว่าโอเค เราจะพักห้องเดิมตั้งแต่ทีแรกที่เราตัดสินใจว่าจะพักห้องนี้ แล้วพอมาถึงที่พักเนี่ยพราวรู้สึกได้ทันทีว่าโอ้โหการตัดสินใจครั้งนี้มันใช่ การตัดสินใจครั้งนี้มันโคตรสุดยอดเลยต้องขอบคุณตัวเอง ที่เรากล้าตัดสินใจที่เรากล้าใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นทุกๆการตัดสินใจของเรานะคะ มันมีคุณค่าทุกๆการตัดสินใจของเรามันมีความหมาย มีโค้ชชี่หลายท่านที่เข้ามาโค้ชจูนจิตส่วนตัวแล้วรู้สึกผิดหวังและเสียใจกับการตัดสินใจของตัวเองในอดีต แล้วไม่สามารถออกจากความรู้สึกนั้นได้ และความรู้สึกที่ผิดหวังกับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจผิดทำให้ชีวิตต้องวนเวียนเรื่องเดิมซ้ำๆอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ทุกๆการตัดสินใจของเราในชีวิต เราลองกลับมาถามตัวเองว่า ถ้าเราตัดสินใจแบบนี้เรารู้สึกยังไง ถ้าเราตัดสินใจแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้น หรือถ้าเราตัดสินใจแบบนี้เราจะรู้สึกยังไง และถ้าเราตัดสินใจแบบนี้เราจะรู้สึกกลับไปเสียใจไหม ผิดหวังไหม และทุกๆการตัดสินใจของเรา เราต้องไม่กลับไปรู้สึกเสียใจและผิดหวังในการตัดสินใจของเรา ไม่ว่าการตัดสินใจครั้งนั้นจะเป็นอย่างไร หรือว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นยังไง จงยอมรับทุกๆการตัดสินใจของตัวเอง และเรียนรู้การตัดสินใจของเรา ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังกับการตัดสินใจครั้งนั้น จงเรียนรู้ที่จะเรียนรู้กับการตัดสินใจของเราว่าเป็นเพราะอะไรทำไม แล้วในการตัดสินใจครั้งต่อไปทำให้ดีขึ้น และสุดท้ายจงขอบคุณทุกการตัดสินใจของตัวเอง เพราะทุกการตัดสินใจของเราคือการเรียนรู้คือการเติบโต เพราะทุกก้าวเดินของเราที่เราตัดสินใจคือการเติบโตในชีวิตของเรา ขอให้ทุกท่านค้นพบกับการตัดสินใจที่ใช่ในทุกๆครั้ง และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ